สามชั่วโมงอยู่
โอ้ ไปกดเอา เอาเอาเลย
เดี๋ยวนี้ก็ได้ เพราะมื้อ อั่น ช่วงนี้ก็บ่ได้เปิดร้านขายสมุนไพร ของที่ระลึก เครื่องพวกเครื่องรางของขลังแหน่ แล้วก็ยาสมุนไพรก็เก็บมาไว้หลายแล้ว เต็มร้านแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ ท่าแต่เพิ่นเปิดมื้อใดก็สิละ สิได้เปิดขายสมุนไพรน่ะ ยามหัศจรรย์ตอนนี้กำลังขึ้นชื่อ ก็มีคนสั่งแหน่ ไปมันแก้บำบัดได้หลายอย่าง มีโรคเกาต์แหน่ โรค อั่น อัมพฤกษ์อัมพาต อั่น ปวดข้อ หลังปวดเอว จั่งซี้ก็บรรเทาได้ เกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงจั่งซี้น่ะ โรคภายในนั่นก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นยาตำราบ้าน แต่พื้นแต่บ้านแต่พ่อแต่แม่เรา มันเป็นยาภูมิปัญญาไทยเนาะ อันนี้น่ะก็ไปหาเอา แล้วบัดนี้ เพิ่นกินแล้วมันก็ตอบโจทย์ ก็ดีซี้นะ ก็ ก็มีกำลังใจ เขาเจ้าไปกินแล้วก็ดี ตอบรับ เขาเจ้าก็มาเอาอีก ผู้ละมัด เอ่อ ผู้ละสิบมัดแหน่ ห้ามัดแหน่ ก็ได้ส่งไปให้เขาเจ้า แต่ช่วงนี้มันก็เงียบเงียบแหน่ ก็เก็บไว้ยาไว้หลายหลายแล้ว พวกยาบำรุงกำลัง พลังเสือโคร่งแหน่ ม้ากระทืบโลงแหน่ โอ้ย หลายแล้วนี่น่ะ ไปเก็บนำ นำภูนำผาก็ไปซั้นล่ะนะ อั่น ตอนนี้ก็ ก็ถ่ายเล่นโทรศัพท์บ่เป็นเนาะ ยามอายุหลายแล้วก็ดาย ก็มาให้หลานสอนให้ซี้ มื้อนี้เขาดี หลานมาก็เลยให้เขาสอนให้เฮ็ด ก็อยากให้เว้าว่าเป็น อยากเป็นวิทยาทานแหน่ เอ้อ ทั้ง ทั้งซื้อทั้งให้ กินนั่น เขาเจ้าดีก็ดีใจ มีความภูมิใจ
หวัดดีครับหวัดดี
จ้า สวัสดี
เออ